น้ำมันขุ่นเพราะฝนตกนะฮะ
นะ ถ้าน้ำเหลืองนี่แบบ
ฝนตก
น้ำหลาก
ครับ
ฝนตก
女士们、先生们，天尽快就要着陆，
ชินเป็นประจำอะ
คิดว่าคงจะเป็นหน้ามันนะ
请您再次确认安全带已经系好，所有电子
ครับ
ถึงจะรู้กันว่าหน้านี้ก็
设备已经关闭。感谢您合作。
ยังไงต้องท่วม หน้าน้ำนะ ท่วม ครับ ท่วมเยอะ
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้อยู่ท่าอากาศยาน เสียมเรียบนะครับ
ไม่ใช่นะกิเมที่ฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสเขาเรียกว่าอะไรครับ souvenir จากกัมพูเชียหรือ Cambodia ครับ souvenir ครับของที่ระลึกอะครับ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นครวัดนะครับ จะเดินเข้าทางประตู ด้าน ทิศตะวันออกครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนนโยบายใหม่ให้ เดินเข้าทางประตูด้านทิศตะวันออกครับ
ที่นั่นหนึ่งเห็นว่า เวลาเข้าสำรวจแล้วด้านข้างๆอะครับโดยเฉพาะ
ทางนู้นครับ
เห็นว่า
เป็นเส้นทางที่เข้าไป
มีร่องรอยอาคารยาวๆแสดงว่า
นครวัดครับ อีกด้านหนึ่งทางนี้จะร่มรื่น ถ้ามาตอนแดดแรงๆแบบนี้ เดินเส้นทางนี้ ร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะ ครับ ตอนนี้ ใกล้ถึงนครวัดแล้วครับ เราเดินเข้ามา ทางทิศตะวันออก ระยะทางก็ประมาณ 300 เมตรก็ถึงตัวปราสาทแล้วนะครับ เห็นตัวปราสาทไหมครับ ด้านนู้น
แสดงว่าในอดีตเขาเอาไว้ประกอบพิธีก็คือหลังจากประกอบพิธีเสร็จแล้วครับมันก็ต้องตกค้างแน่นอนครับ ครับ ครับ แต่ถ้าเห็นเจดีย์นี้
ตรงนี้จะเป็นจุดที่ นางอัปสราที่ยังแกะไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมครับ คือ ขึ้นรูปไว้แต่ยังไม่เสร็จครับ เป็นจุดหนึ่งที่ น่ามาชมนะครับ
บันได
นครวัดที่ยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่มาก ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ เป็นแบบนูนต่ำนะครับ เป็นกวนเกษียรสมุทรครับ เป็นศิลปะ ที่งดงามมาก เป็นเรื่องราวระหว่าง ยักษ์กับ พระอินทร์นะครับ งามครับ เป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับของที่นี่ ครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ เขาบอกตบหน้าอกแล้วจะเป็นเสียงแอคโคนะครับ เห็นไหมเหมือนเสียงกลองเลยครับ ประตูซุ้มด้านไหนไม่รู้เนี่ย <laughs>